และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับบริษัท THAI HONDA จำกัดนั่นเองค่ะ และตอนนี้ค่ะอยู่กับคุณนครวิมลจิตสะอาดหรือว่าคุณเอของเราค่ะดำรงตำแหน่งนะคะผู้จัดการทั่วไปสายงานการสื่อสารการตลาดนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่เอนะคะ
ได้เลยครับ
ถามนิดนึงค่ะว่าคอนเซปต์ของบูธ
ครับ
Honda ในปีนี้คืออะไรคะ
ครับ ต้องบอกว่าปีนี้ครับเป็นปีที่ 2 นะครับ ที่เราได้ร่วมจอยกับทาง Honda Automobile นะครับ
ค่ะ
โดยคอนเซปต์เนี่ยเราเป็น Joy and Freedom นะครับ ซึ่งการเป็นการ Synergy นะครับระหว่าง 2 ล้อกับ 4 ล้อ ซึ่งในธุรกิจของ Honda เราเองนะครับ ไม่ใช่มีแค่มอเตอร์ไซค์นะครับ
ค่ะ
แต่เรายังมีธุรกิจ 4 ล้อด้วย แล้วก็รวมถึงเรื่องของเรือนะครับ Power Product
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องบินเองเราก็มีนะครับแต่ว่าเผอิญว่าเครื่องบินเนี่ยยังไม่ได้เข้าไทยนะครับ
ว้าว
อันนี้ก็เป็นเรื่องของคอนเซปต์ของบูธนะครับ
ค่ะ เราก็ต้องบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยนะคะได้เปิดตัวใหม่หลายรุ่นเลยแล้วที่เรายืนอยู่ตรงนี้เลยนะคะเปิดตัวใหม่ไฟฟ้าแบบ
ครับ
100% เลย
ใช่ครับ
นะคะอันนี้คืออะไรคะบอกให้ฟังสักนิดหนึ่ง
ต้องบอกว่าเราเองนะครับในธุรกิจของตัว EV อ่ะเราเริ่มต้นตั้งแต่ตัว Bentley E นะครับเป็นลักษณะของ
ค่ะ
B2B ก็คือ Business to Business
อืม
แต่ครั้งนี้เนี่ยในส่วนของ CUVE เนี่ยก็เป็นอีกขั้นหนึ่งของการพัฒนาของ Honda นะครับ
ค่ะ
เราเองพยายามให้ลูกค้าเนี่ยได้พบประสบการณ์ในการใช้ตัว EV เพราะฉะนั้นเนี่ย Honda เราเองเราก็อยากจะให้ลูกค้าได้ทดลองใช้ก่อน ก่อนที่จะเข้าไปเรื่องของ B2C นะครับเพราะฉะนั้นในการที่เราเอามาให้ลูกค้าได้ลองจับต้องแล้วก็ใช้งานในวันนี้เนี่ยเรามีราคาโปรโมชั่นด้วยนะครับ
ค่ะ ว้าวแล้วซึ่งสามารถจองกันได้เมื่อไหร่คะ
ต้องบอกว่าตั้งแต่วันนี้เนี่ยเรารับจองคิวในการที่จะเช่านะครับ ก็สัญญาก็
ค่ะ
12 เดือนนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นตัวรถซิงค์เนี่ยก็สตาร์ทประมาณ 4,000 นะครับ เอ้ยรถซิงค์สตาร์ท 4,500 แล้วก็ตัวธรรมดาเนี่ย
ค่ะ
4,000 บาทเพราะฉะนั้น
โอ้โฮราคาดีมาก
ลูกค้าไม่ต้องเติมน้ำมันแล้วนะครับ
ค่ะ
สามารถไป swap แบตที่ร้านผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ Honda ได้เลย
ว้าวโอ้โฮอันนี้ดีมากๆเลย
เท่ากับว่าไม่ต้องไปเสียค่าผ่อนรถ
ไม่ต้องเสียค่าผ่อนไม่ต้องเสียค่าชาร์จด้วย
ไม่ต้องเติมน้ำมัน ใช่ครับ
โอ้โฮอันนี้เรียกว่าดีมากๆเลยนอกจากนี้ยังมีรุ่นอื่นๆอีกที่เปิดตัวในงานนี้มีรุ่นอะไรบ้างคะที่เป็นเด่นๆเลย
ครับ ครับ เด่นๆเลยวันนี้ทุกคนรอคอยนะครับ ก็คือในส่วนของ Big Bike เองนะครับ
ค่ะ
เรามีตัว CB 1000 Hornet นะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัว Naked โฉมใหม่เลย
ค่ะ
ที่เอามาทำให้ตลาดสปอร์ตเนี่ยคึกคักนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ทุกคนรอคอยนะครับ
ค่ะ
จะเป็นในส่วนของตัว Forza 750 ซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นราคาเนี่ยก็คงต้องว้าวแน่นอนนะครับที่ผ่านมานะครับที่เปิดตัวไปแล้วนะครับ
ว้าว ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของ XADV นะครับ วันนี้ก็มีให้จับให้จองด้วย แล้วก็บางคนอาจจะถามว่าจะได้รถเมื่อไหร่
อา
เอาว่า XADV เนี่ยท่านได้เดือน 4 นะครับ แล้วก็ไม่นานส่วน
ไม่นานไม่นานเลยค่ะ
Forza เนี่ยก็เริ่มต้นเดือน 5 พฤษภานะครับเป็นต้นไปก็ได้รับรถแล้ว
อา ก็ รอแป๊บเดียวเองก็ได้รับรถแล้วนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
และที่สำคัญเลยภายในงาน
ครับ
นี้นะคะทุกคนอยากจะทราบแน่นอนแคมเปญพิเศษภายในงานค่ะ
ครับ โอ้แคมเปญนี่เรามีหลายตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Monkey ก็ Limited นะครับ
ค่ะ
รวมถึง สกูปปี้คุโรมินะครับมีจำนวน 2,000 คัน
ว้าว
อยากให้มาจับมาจองกันในมอเตอร์โชว์เยอะๆนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวกลับไปคุยกันไม่รู้เรื่องตอนนี้เนี่ยเราจองเฉพาะในงานเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวออกไปนอกงานเนี่ยจะไม่ได้รถใช่หมดแล้วใช่ครับ
ไม่มีแล้วนะหมดคิวแล้วนะแล้วก็ไม่ได้รถด้วยนะคะ ก็ต้องรีบมาที่งานกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่เอมากๆเลยนะคะ
ได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ